ผมนายแพทย์ดำรงรักษ์ ชูไพฑูรย์นะครับรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลปราณบุรีพร้อมคณะผู้บริหาร บุคลากรโรงพยาบาลปราณบุรีรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดมินิธัญรักษ์โรงพยาบาลปราณบุรีในวันนี้ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการดูแลบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด โดยมีนโยบายให้โรงพยาบาลชุมชน ดำเนินการจัดตั้งมินิธัญรักษ์ เพื่อให้เปิดบริการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแบบครบวงจร
กระทรวงสาธารณสุขเห็นความสำคัญและกำหนดนโยบายในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ ให้ได้รับการบำบัดอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรม ครับ ตั้งแต่ระดับพื้นที่ระดับโรงพยาบาล โดยการสนับสนุนให้มีศูนย์มินิธัญรักษ์ในโรงพยาบาลชุมชน เพื่อให้ผู้ป่วยยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาอย่างครบวงจร รูปธรรมต่อเนื่องระดับเครือข่าย เป็นการดำเนินงานแบบบูรณาการ โดยมีเป้าหมายร่วมกันคืนคนดีสู่สังคม อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ายาเสพติด เป็นปัญหาที่กระจาย คือถ้าเกิดเป็นแค่ ติดยา มันก็จะไม่มีปัญหาเยอะ นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการติดอยู่เรื่อยๆยาเสพติดมันจะไปเปลี่ยนสารเคมีในสมอง นะครับ ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของ จิตใจตามมานะครับก็จะมีปัญหาจิตเวชตามมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นปัญหาเฉพาะบุคคล นะครับ ไม่ไป ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ก็จะไม่มาก แต่พอมีเปลี่ยนแปลงแล้ว มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป คนรอบข้างได้รับผลกระทบ นะครับและชุมชนได้รับผลกระทบ ยาเสพติดเขาพูดว่าเป็นเหมือนโรคติดต่อเรื้อรัง เป็นแล้ว ถ้าเกิดได้รับการดูแล ก็สามารถที่จะหายได้ควบคุมอาการได้